อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร มีสินค้าอยู่แล้ว แต่แบรนด์ยังไม่ติดตลาด ทำอย่างไรให้ขายดี ยี่สิบเอ็ด คิว อาร์ Course Book สร้างแบรนด์ให้เซ็กซี่ ขายดีไม่ง้อโฆษณา เริ่มตั้งแต่การหากลุ่มเป้าหมายของสินค้าหรือแบรนด์ของเราครับ สร้างแบรนด์ positioning ให้กับสินค้าและบริการของเรา ชื่อเนี่ยเราจะใช้ชื่อแบบไหนให้คนจดจำ จะออกแบบโลโก้ยังไงให้มันมีความสะดุดตา จะเลือกสียังไงให้เหมาะกับธุรกิจ และเป็นมงคลกับแบรนด์ของเรา รวมถึงครับวิธีการในการที่จะทำการตลาดสร้าง storytelling เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาจองซื้อสินค้าก่อนที่เราจะผลิตสินค้าเสร็จครับ ยังมีเกร็ดเคล็ดลับอีกมากมายที่จะมาสร้างความเซ็กซี่ให้กับแบรนด์ของเราครับ